ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดเขายายกะตานะครับ วัดที่มีเรื่องเล่ามีตำนาน เขายายกะตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างในวัดกันครับ แล้วผมก็จะเล่าเรื่อง ที่เขาเล่ากันมาเป็นตำนาน เขายายกะตานะครับ ภายในวัดก็ มีเขานะครับ เขาที่ว่า เขาเล่ามา ก็เป็นเขาศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไปถึงข้างในยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในวัดแล้วครับ มีน้องๆหมามาต้อนรับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปดู เจดีย์ที่บรรจุพระสารีริกธาตุ ตรงนู้นก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะขึ้นไป บนยอดเขาครับ คือยอดเขายายกะตา นู่นนะครับเห็นไหมครับยอดเขาที่มี ศาลาอยู่ข้างบนนู่นนะครับแล้วจะมอง วิวได้เห็น360องศาเลยครับข้างบนนะครับ เราก็ไปดูเจดีย์ บรรจุพระสารีริกธาตุตรงนู้นก่อนครับ นี่ครับตรงหน้าทางขึ้นนะครับก็จะมี รูปปั้นพญานาค2องค์ครับ แล้วก็จะเป็นบันไดทางขึ้น มีพระเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุอยู่ด้านบน อันนี้เขาก็เขียนว่า แม่ย่านาคีครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พ่อปู่นาคาครับ ครับเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไป ด้านบน เจดีย์ ที่มีพระสารีริกธาตุบรรจุอยู่นะครับ ก็ถือว่า ทำได้สวยงามครับ ภายในวัดร่มรื่นสงบเงียบมากครับ ด้านหลังเจดีย์นี้ก็เป็นเขายายกะตาครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงด้านบนเจดีย์แล้วครับ เดี๋ยวเรา ก็มาดู โดยรอบกันเลยนะครับ ก็จะมีพระประจำวันอยู่ครับ น่าจะเป็นพระประจำวันทั้ง7นะครับอันนี้ก็วันจันทร์ นี่ก็เป็นพระสังกัจจาย อยู่หน้าองค์พระเจดีย์ เราก็จะไปดูรอบๆนะครับ อันนี้ พระประจำวันอาทิตย์นะครับ ปกพระประจำวันเสาร์ พระประจำวันศุกร์ ครับ เป็นพระประจำวันทั้ง7นะครับ นี่พระประจำวันพฤหัสบดี อันนี้ เป็นพระประจำวันพุธกลางคืน พระปางป่าเรไร ปางประจำวันพุธกลางวัน ปางอุ้มบาตร อันนี้ก็เป็นพระนอนครับพระประจำวัน วันอังคาร ส่วนเจดีย์ครับเจดีย์ก็ทำไว้ สวยงามมากครับ ด้านนี้ก็มี พระพุทธรูปนะครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่เทพพระอุดรและหลวงปู่โตครับ แล้วก็มีพระองค์ใหญ่ ครับสำหรับประวัติเขายายกะตานะครับ ตั้งอยู่ในวัด เขายายกะตาตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีตำนานเกี่ยวกับเขายายกะตาที่น่าอัศจรรย์โดยคุณตาระยับหรือนายระยับซึ่งตาม สมาชิกสภาอบต.ลำนาราย หมู่ที่2ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ ที่ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขายายกะตา จากการถ่ายทอดของคุณพ่อและสัมผัสด้วยตัวเอง ตั้งแต่เยาว์วัย คุณตาระยับ ได้สัมผัส มา และก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งแต่เยาว์วัย คุณตาระยับได้พยายามจดบันทึกรวบรวมข้อมูล ที่จะถ่ายทอด และเป็นหลักฐานไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง แต่ก็ยังไม่ได้รวบรวมจัดพิมพ์ไว้อย่างเป็นทางการสำหรับเขายายกะตา เป็นยอดเขาสูงมีบันไดทางขึ้น อยู่ในวัดเขายายกะตาคุณตาระยับเล่าว่าเป็นภูเขาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากบรรดาชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจะนิยมบนบาน กับเขายายกะตาเช่นเมื่อมีการเจ็บไข้หรือมีอาการ ป่วยก็จะบนบานขอให้ยายกะตาช่วยเหลือหรือเมื่อวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงหายก็มักจะได้คืนเสมอ หรือหากมีคนขึ้นไปบนยอดเขาโดยที่ไม่สอบถามผู้ที่อยู่มาก่อนและส่งเสียงดังรบกวนก็จะมีก้อนหินกลิ้งลงมา หรือมีอาการชักหมดสติเสมอ เขายายกะตานั้นยังมีถ้ำลึกระยะทางยาวเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำป่าสัก โดยมีเรื่องเล่าในอดีตว่า เมื่อครั้งที่ปากถ้ำยังเปิดจะพบสมบัติจำนวนมากอยู่ภายในถ้ำทั้งเพชรนิลจินดาและของมีค่าอย่างอื่น โดยยายตา ซึ่งเป็นผู้ดูแลถ้ำหรือเป็นเจ้าที่จะเป็นคนใจดีอนุญาตให้ชาวบ้านได้หยิบยืมทรัพย์สมบัติหรือข้าวของเครื่องใช้ไปใช้งานได้ เมื่อใช้เสร็จก็ให้นำมาคืนไว้ที่เดิม ต่อมาไม่นานยายตาก็ได้ปิดปากถ้ำลง เพราะความไม่ซื่อสัตย์ของชาวบ้าน ซึ่งเป็นชายคนสนิทของยายตาที่หยิบยืมข้าวของไปทำพิธีแล้วไม่นำมาคืน โดยเมื่อถึงวันขึ้น15ค่ำของเดือน ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงปี่พาทย์และแสงไฟพุ่งขึ้นสู่ยอดเขายายกะตา สำหรับที่มาของชื่อเขายายกะตานั้น พ่อของคุณตาระยับเล่าว่าเจ้าของภูเขานี้เป็นผู้หญิงชื่อตา ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่ายายตา เมื่อปีพ.ศ. 2512 ยายตาได้ไปเข้าฝันบุคคลสำนักพิมพ์บางกอกโพสต์ ขอให้สร้างรูปปั้นยายตาขึ้นที่วัด ทางสำนักพิมพ์บางกอกโพสต์จึงได้สอบถามคุณพ่อของคุณตาระยับว่ายายตานั้นเป็นใคร มีรูปร่างเช่นไร พ่อของคุณตาระยับจึงได้เสนอความคิดว่า ขอให้สร้างรูปปั้นของพรานแก้ว ซึ่งเป็นชายคนสนิทของยายตาด้วย และทางวัดได้ลงความเห็นสอดคล้องกันว่าให้ปั้นรูปปั้นของพรานแก้วมาไว้คู่กับยายตา เพื่อเป็นเพื่อนกัน ทางสำนักพิมพ์บางกอกโพสต์จึงสร้างรูปปั้นพรานแก้วและยายตาขึ้นไว้คู่กันบนยอดเขา เมื่อยายตามีพรานแก้วเป็นเพื่อนแล้ว จึงตั้งชื่อเป็นวัดเขายายกะตา และเขายายกะตามาจนถึงทุกวันนี้ เนี่ยครับคือประวัติคร่าวๆและตำนานของวัดนี้ ว่ามียายตาเป็นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติอยู่บนถ้ำภายในเขานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขากันแล้วนะครับ นี่ครับเป็นทางขึ้น วัดเขายายกะตาครับ เนี่ยครับ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปด้านบนโน้นเนี่ยครับ ทางขึ้นจะอยู่ทางนู้นนะครับ แต่อันนี้จะเป็นตำหนักยายกะตาครับ เดี๋ยวเราไปดูตำหนักยายกะตาก่อนครับ ตอนนี้หมาก็มารุมเห่าผมนะครับ เราก็มาอยู่หน้าตำหนักยายกะตาแล้วครับ เราจะขึ้นไปเลยครับขออนุญาตครับนี่ครับด้านในตำหนัก ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันต่อ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ ข้างบนยังมีถ้ำนะครับ ถ้ำที่เป็นตำนานว่ามีทรัพย์สมบัติอยู่ด้านบน ซึ่งยายตาเป็นคนเฝ้าอยู่ แต่ตอนนี้ ยายตาได้ปิดปากถ้ำไปแล้วครับ ก็จะเป็นถ้ำตัน แต่ก็มีรูปปั้นตายายอยู่ด้านบน มีรูปปั้นยายตาอยู่ด้านบนครับสองคน ไมค์โทรศัพท์ผมก็ ไม่ค่อยดีเลยครับ เสียงอู้อี้มากเลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ไมค์ มันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูดหรอกครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ ไกลพอสมควรแล้วนะครับ ยังไปอีกครับ บนยอดเขาสูงสุดครับ บนยอดเขาจะมี ถ้ำ และมีรูปปั้น ยายตากับพานแก้วอะครับ เขาเลยเรียกว่า ยายกะตา ใกล้จะถึงแล้วครับ ใครที่เป็นสาย ผจญภัยอะครับ ลุยๆ ต้องมาครับ ถึงแล้วครับถ้ำ ที่มียายกะตาอยู่ นี่ครับ ยายกะตา ยายตาและพานแก้ว ถ้ำที่เขาบอกว่า เมื่อก่อนเนี้ย ยาวไปถึงแม่น้ำป่าสัก แล้วยายตา ได้ทำการปิดลงนะครับ คือถ้ำนี้ โอ้ข้างใน ตันแล้วครับ เหมือนเขาเล่าว่า มีคนสนิท เอาสมบัติในถ้ำไปแล้วไม่เอามาคืนนะครับ ก็เลยปิดเลยเพื่อป้องกันความโลภของคนนะครับที่ไม่รู้จักพอ ส่วนรูปปั้นนี้นะครับคู่นี้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2512 ยายตาได้ไปเข้าฝันบุคคลสำนักพิมพ์บางกอกโพสต์นะครับ ขอให้สร้างรูปปั้น ยายตาขึ้นที่วัด สำนักพิมพ์บางกอกโพสต์จึงมาปรึกษาของคุณพ่อคุณตาระยับ แล้วก็มีมติเห็นพ้อง สอดคล้องกันกับทางวัด ให้ปั้นรูปปั้นของพานแก้ว มาไว้คู่กับยายตาด้วยครับ เลยเป็น ที่มาของวัดเขายายกะตา และเขายายกะตาครับ จากตรงจุดนี้นะครับ เราก็เริ่ม เห็นวิวแล้วครับ เห็นวิวด้านล่างแล้ว แต่ยังไม่ใช่ยอดเขาสุดนะครับแค่ตรง ถ้ำอยู่ครับ แต่ก็เริ่มเห็นวิว เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนกันอีกครับ ไปที่จุดชมวิว ด้านบนที่เป็นศาลาอยู่ยอดเขา ก็เดี๋ยว ทีละครั้งเลยครับ บอกว่าเราได้มาถึงแล้วครับ ไปครับ ขึ้นไปดูวิว ด้านบนยอดเขากันครับ ขึ้นไปอีกครับ ครับ เรามาถึงศาลา ด้านบนยอดเขากันแล้วครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ทางเข้าวัด ที่เรา มาทีแรกครับตรงนู้น เส้นนู้นจะไป อำเภอท่าหลวงนะครับ ส่วน ทางนู้น ก็จะไปอำเภอชัยบาดาลครับ แล้วที่เห็น แม่น้ำแดงๆอยู่นะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับ มาจากเพชรบูรณ์ครับต้นทางจะไหลมาผ่านทางนี้ไปลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ นี่ครับมันเห็นวิว ได้หมด360 องศา เห็นไหม แม่น้ำป่าสัก ไปโน่น ไปนู่น ไปทางนู้นนะครับ เป็นวิว360 องศาจริงๆ สวยงามมากครับ จากตอนแรกที่ขึ้นมาเหนื่อยๆก็ ไม่เหนื่อยเลยครับ วิวสวยมาก ที่เห็น ขาวๆรู้ไหมครับ ขาวๆพระขาวๆอยู่นู่น คือ วัดถ้ำเขาปางนะครับ ถนนเส้นนอกเลยครับที่ไปเพชรบูรณ์